ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น
สวัสดีพี่น้องสวัสดีภาษาไทย สบายดีภาษาลาวพี่น้อง
ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนสาละวันเอ้ย
ลงรถมันเป็นมือเลยพี่น้องเอ้ย
อ่ะสวัสดีเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้อง
เป็นจั่งใดรถอาการเป็นจั่งใด
ขาดขาดหมดครับ
ขาดเบิดแล้วแม่นบ่
ครับนี่
เหลือบ่ตอนนี้
บ่เหลืออย่างเลยครับ
เปลี่ยนไอ้
เปลี่ยนยกชุดครับ
แอร์โฟร์ก็บ่เกี่ยว
บ่เกี่ยวครับขาดหมดครับอาการ
ใส่กรองก็บ่เกี่ยว
บ่เกี่ยวครับ
บืนมาได้จักมื้อ
สองมือมือที่สามปืนบ่ต่อบ่ได้ครับ
บัดนี้พอใส่คลัตช์แล้วแฮ่งบืนต่อบ่ได้ เบิดเลยบัดนี้
หมดยัง
เบิดทั้งเงินเบิดทั้ง
เบิด
เบิดทุกอย่างเลยบัดนี้
เหลือซ้ำหนึ่งครับพอสามพันหนึ่งไง
สิเอาจั่งใดต่อชีวิต
อ่า ก็สู้ต่อไปนะครับ
เอาแมสออกดู
บ่ครับหน้าตาบ่ดีครับ
เอาออกดู เอาเว้าดีดีดูแม่ไอ้อันนั้นเบิดแม่นบ่
แมนขาดหมดครับเอาเงินไปจ่ายเขาอยู่นี่ครับ
บัดนี้เอาเอาเท่าใดทั้งเบิด
หมื่นเราว่าของแท้ผ่านศูนย์บ่ต้องผ่านศูนย์ของแท้ของแท้โตโยต้า
อู่ อู่แม่นบ่
นะ
อู่แม่นบ่
อูครับ
บ่แม่นศูนย์
ของมันเป็นศูนย์ถ้าศูนย์แพงกว่านี้ศูนย์หมื่นเจ็ดเจ็ดพันหมื่น
อันนี้รถ
ศูนย์หมื่นกว่าบาทด้วยกัน
รถเราบ่ได้บ่แม่นว่าบ่ได้เกิดอุบัติเหตุ มันเลยบ่บ่บ่เกี่ยวกันกับศูนย์กับอู่ที่ว่า
เมียนจ่ายเอง
ประกันแม่นบ่
เมียนจ่ายเอง
อันนี้จ่ายเองเบิด
ครับ
เป็นจั่งใดเมื่อยบ่
เมื่อยครับ
สุทธิแล้วเท่าใด
หมื่นพันเจ็ดร้อย
สามสิบบ่
สามสิบบาทครับ
รวมค่าแรงรวมเทิงชุดเลย
ถ่ายน้ำมันถ่ายน้ำมัน
ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ถ่ายน้ำมันเกลือเกียร์
อ๋อ ถ่ายน้ำมันเกียร์
อ่าลูกปืนสองตัวหน้าหลังแล้วก็หวีแล้วก็แผ่นคลัตช์ชุดหวีแล้วก็แผ่นคลัตช์
หมื่น
หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบบาท
มื้อเดียว
มือเดียว
มื้อแลงไปรับรถ
แมน
บัดนี้ตอนตอนที่คาดบ่คาดเบิดนี่ก็บืนไปแม่นบ่
แมน
บัดเอารถกลับมาบ่มีแรงเอารถกลับมาบัดนี้ รถมีแรงแล้วแต่คนบ่มีแรง
แมนครับ
เหลือส่ำใด
เนี่ยซ้ำนี่หมดแล้วสามพัน
สิเอาจั่งใดต่อ ก็สู้ต่อหั้นตั่ว
ดูโต้ครับ
โอ้ย พี่น้องเอ๋ย จากที่ข้อยบ่เข้าใจเรื่องรถ บัดนี้ข้อยเริ่มเข้าใจแล้ว เริ่มเข้าใจอีหลีแล้วพี่น้อง สุดยอดเลย เบิดแรงเลย ก็ต้องสู้ต่อไป รถเรามันแล่นโดน มันบ่แม่นมันแล่นโดน มัน มันอิหยัง มันแล่นทางไกล
นั่นทางไกลแล้วรถรถมือสองครับรถบ่เป็นมือแรกเลยพี่น้องรถซื้อต่อมือเขามาเป็นรถมือสองอ่ะเขาเขาบ่รู้ว่าข้างในมันมีอย่างแน่พอมาอยู่กับเขาได้เจ็ดแปดเดือนมันเป็นลายต่างครับเบิ้งดีๆนะครับซื้อรถมือสองเลยครับ
จุกแฮงเลยบ่
จุกเลยครับ มาที่แรกเลยสี่เดือนแรกเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับเออ มาอีกสี่เดือนหลังแปดเดือนบ่รถยังบ่ทันได้พอปีครับซื้อออกมาแปดเดือน ยกคาร์ดใหม่ครับ
ใช่แต่ว่าบืนมาแต่บางพีได้ มื้อวานนี่บืนมาแต่บางพี
แมน
คอยตูดมาแต่บางพี
ดีมันเป็นรถเปล่าครับถ้าเป็นรถหนักไปบ่รอดได้จอด
บ่เกี่ยวกับ แอร์โฟร์ ที่เพิ่นแนะนำบ่เกี่ยวกับไส้กรองที่เพิ่นแนะนำ เช็กเบิดแล้ว
เช็คว่าแล้วมันบ่แมนมันเป็นที่คาร์ดหมด
มัน ขาดเบิด
แมนก็คาร์ดหมดก็มีส่วนคาร์ดนี่สำคัญเลย
บัดขาดมันคือแพงคักแท้
บ่รู้กัน แต่ว่าบอกกันตามมีจริงถ้าซื้อ ถ้าซื้อ แถว
อ่าร้านอะไหล่โดยตรงบ่
ร้านอะไรโดยตรงอาจจะบ่แพง
แต่อันนี้เราเราเราเอาเข้า
เขาเขาบวกอยู่แล้ว
เราเอาเข้าด่วนไงเราก็เราบ่ได้แบบว่าไอ้แบบว่าเขาเอิ้นอิหยังบ่ได้แบบว่าตั้งใจสิเอาเข้าเองอันนี้มันด่วนมันมันดีที่สุดคือทางนี้แล้ว
อืม
มันไปไสบ่ได้แล้วรถน่ะ ออกจากซอยก็บ่ได้แล้วแม่นบ่ บืนไป เอาเข้า ใกล้ร้านร้านใกล้บ้านที่สุด
ครับ
ว่าสิเอาไปพู้นไปให้ช่างประจำตัวเบิ่งบ่ช่างที่เพิ่นเคยเฮ็ด
แม่นไอ้เล็กเอออยู่
อยู่พู้น บางบัวทองพู้น
บางบัวทองมันก็ไกลโพดมันไปบ่ฮอด
บืนไปบ่ได้
มันบืนไปบ่ได้แล้ว
<laughs> ก็จำเป็นต้องเอาเข้าใกล้บ้านที่สุด
แม่น
หมื่น
หมื่นพัน
ถามว่าแพงบ่สุดๆเลยสำหรับสำหรับเราตอนนี้
แม่น
แต่ผู้เพิ่นใช้รถใช้หยังเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นเช็กอะรถที่เพิ่นตรวจเช็กอะอาจสิบ่ถึงขนาดนี้คันเราแบบพยายามเช็กรถพยายามเบิ่ง
เพราะว่า แม่นคันคันรั่วมันสิหมด มันบ่กินฮอดหวีไงถ้ามันกินถึงหวีแล้วหน้าหวีมันเป็นรอยแล้วมันก็บ่ได้มันต้องเปลี่ยนยกชุดเลย
อืม
เปลี่ยนทั้งหวีก็เปลี่ยน ตัวแผ่นคลัตช์พร้อมกัน
อืม
ถ้าแผ่นรั่วแผ่นคลัตช์สิหมดนี่ รถมันจะบ่มีกำลังดอกมันสิตกเอาถ้ารั่วถ้ารั่วตรงนั้นอ่ะเขาเปลี่ยนแค่คลัตช์เขาบ่ต้องเปลี่ยนหวี
ตอนตอนเจ้าไปเบิ่งเมื่อกี้นี่เบิดเลยบ่
เหมือนเป็นรอยเข้าไปเลย
มันกินเหล็กเข้าไปเลยติ
เดี๋ยวเออเดี๋ยวค่อยไปถ่ายไปให้เบิ่ง
บ่
เออ
มันเขาเอิ้นเฟืองบ่เอิ้นหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าไปก็เจ้าก็เห็นหรอก
บ่
เดี๋ยวไปถ่ายเดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งอยู่หันจริง
สู้ต่อไปพี่น้อง อ่าฝากถึงพ่อใหญ่สมรักเนี่ยที่มาเว้าให้ข้อยนะ
ผู้ใด
พ่อใหญ่สมรักนะที่มาเว้าให้ข้อยดีๆว่าข้อยห้าวคักว่าเป็นเจ้าของประเทศจั่งซั้นจั่งซี้
เจ้าของประเทศจังไดนี่ครับคือสามีเขาครับ
เพิ่นมาเว้าให้ข้อยว่า
เพิ่นเว้าจังไดอ่ะคันเจ้าบ่อยากเบิ่งเจ้าก็เลื่อนผ่านไปครับคันเจ้าอยากเบิ่งเจ้าก็เบิ่งต่อ
ก็บ่ต้องเว้าอิหยังเขาก็ดิ้นรนในสายของเขาเนาะ
ก็บ่ต้อง แม่นครับ
เงินเสียค่ารถเราก็เฮ็ดเองนี่แหละเราก็ไปหามาเองนี่แหละเราบ่ได้ไปขอเลา
คันคันบ่อยากเบิ่งบ่อยากเบิ่งตัวข่อยก็เลื่อนผ่านครับ บ่ได้มีปัญหาหยังกันครับเออไปเบิ่งผู้อื่นพุ่นครับ
เออ อีหยังสิกระเดียกกระดอกับข่อย เพิ่นบอกว่าข่อยทำโตโอ้อาวว่าข่อยเป็นเจ้าของประเทศ เจ้าของประเทศอีหยังข่อยก็เฮ็ด เอ็ม โอ ยู เขามาข่อยจะเป็นเจ้าของประเทศอีหยัง
เขา
แม้แม้แต่เขาเซเว่นเขาถามว่ามี all member บ่ข่อยยังบ่มีปัญญากดให้เขา all member มันต้องใส่บัตรบัตรประชาชนไทย ข่อยมี เอ็ม โอ ยู ข่อยก็เฮ็ดได้แต่งานเนาะสิมาเป็นเจ้าของประเทศอีหยังเว้าไปพ่อใหญ่สมรัก เขามาเบิ่งข่อยอีกเด้อพ่อใหญ่สมรัก ข่อยบอกว่าข่อยสิให้คอมพิวเตอร์จัดการเจ้าแล้วบัดเนี้ยพรบคอมอะเจ้าฮู้อยู่ว่า
โอ้ยเอาแท้ละเอาเอาแท้ละครับ
บ่แม่นบะ
คันเจ้าจะมาดูถูกคนคนเฮาเกิดมาก็ต้องดูถูกกันครับ
บ่แม่น คันละคันบ้านเจ้าอะข่อยฮู้ว่าบ้านเจ้าเก่งอยู่แล้วเรื่องกฎหมายน่ะก็ลองเบิ่ง โพดโพแหมข้อยว่าสิเว้าหลายเทื่อแล้ว เพิ่นเพิ่นบล็อกตัวเองเพิ่นบล็อกลบลบบล็อกไปแล้วเด้มื้อวานนี้เพิ่นมาเว้าข้อยจั่งซั้นจั่งซี้คักเด้อเจ้า บ่อยากเบิ่งก็บ่ต้องเบิ่งคันอยากเบิ่งก็ปั่นวิวให้ข้อยแชร์ไปหลายๆข้อยสิได้เงินนำเจ้าญ้อน หรือว่าเจ้าสิให้ค่าขนมข้อยบ่พรบคอมเจ้าเก่งอยู่แล้วแม่นบ่ บ้านเจ้าอะ เขาจัดการได้เด้พรบคอมอะ เขาจอได้เด้ข้อมูลเจ้าน่ะ ไปแล้วพี่น้องขอบคุณภาษาไทยขอบใจภาษาลาวขอให้ Happy ลาวใต้ไทยสาละวันฝากเป็นแฮงเอิงแฮงใจผู้ขาได้เด้อ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
อุ้ยบ่ไหวเว้ย